เช้าๆครับ แตงครับ ออกจากแคมป์นะครับ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะครับ 10 กว่านาทีนะครับ ประมาณ 3 กิโลนะครับ ถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ บรรยากาศให้เบิ่งนะครับ บรรยากาศถนนหนทางบ้านเพิ่นครับ ครับ ไผว่าเมืองสงครามมาเบิ่งเด้อครับ เมืองเศรษฐกิจของโลกเลยครับ อิสราเอล อิสราเอลติด เมืองเศรษฐกิจดีอันดับต้นของโลกนะครับ ดินแดนน้ำผึ้งและน้ำนม ดินแดนน้ำผึ้งและพระจันทร์
ย่างไปฮอด นาโมซา
น้ำผึ้งขึ้นชื่อนะครับบ้าน แต่ว่าทุกอย่างขายดีหมดครับ บ่มีพืชเศรษฐกิจแบบข้าวหรือว่ายางพาราแบบบ้านเรานะครับ หลักๆบ้านนี้ผลิตอาหารนะครับ ส้มโอ กะหล่ำ ผักก็เกือบทุกชนิดนะครับ ทุกชนิดเลยครับ มีหมดนะครับ เป็นประเทศที่อุตสาหกรรมการเกษตร ได้ดีครับ ไผๆก็รู้นะครับ จากทรายเฮ็ดให้เป็น แหล่งเพาะปลูกอาหารได้ สุดยอดอีหลีครับ อะไรปลาส้มครับ ปลาส้มเขียวหวานเนาะ มีแบบนี้ทุกหมู่บ้านทุกภาคครับ คล้ายๆกันหมด แต่มีพืชผลไม้หลักๆบางตัวก็ปลูกอยู่ภาคใต้บ่ได้ครับ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยคือภาคใต้นะครับ นี่ผักนะครับ กระเทียมนะครับ กระเทียมต้น ยกมือ เฮ็ดงานในมือ ไปเลย ส 20 กิโลครับ ห่างกัน กล้องมันอาจจะบ่ไกลนะครับ อันนี้ปลาเลมอนครับ เลมอนกับมะนาว เด้อครับ บักนาวกับบักนาวนะครับ เลมอนกับเลมอนครับ อันนี้มาได้เอาไปใส่หน้าตาเฮ็ดดีนะครับ ก็
มา
กับมะนาว
สายลม
แลมครับ แลม บักนาว อันนี้ก็แลม เลมอนก็เลมอนครับ ส้มก็หวานก็เลมอนติน่า หมดเลยนะครับ ต้นสนครับ ยามแล้งก็สิใบ ยามหนาวก็สิใบหล่นนะครับ แต่ว่าจักหน่อยก็สิงอกครับ ก็ได้น้ำแล้วครับ น้ำฝนจากธรรมชาตินะครับ ต้นยูคา 3 ปีแล้วครับ ที่เห็นนะครับ ได้ 3 ปีแล้ว บ้านเราเนาะ บ่ได้เดือน 2 เดือนก็สักแล้วนะครับ แล้วก็มะนาวครับ ออกจากบ้านสายครับมื้อนี้ เก็บแตงอยู่บ้านนะครับ อยู่แคมป์ครับ แล้วก็ไปเก็บอีก ห่างอีก 3 กิโลนะครับ ก็เลยเห็นแดดนี่นะครับ แต่ก็ยังหนาวอยู่นะครับ อากาศยังหนาว เงาบ่เงา นั่ง <laughs> เงาเงา ตอนนี้ดอกไม้นะครับ ดอกไม้เนี่ยผมก็บ่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ แต่ว่าเราจะตัดแล้วไปพ่นสี ไปย้อมสีนะครับ ส่งออกนะครับ ขายดีดอกไม้ แทบจะทุกหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้าน มีหมดครับ บรรยากาศให้ชมครับ บรรยากาศสองข้างทาง ขี่รถไปเก็บแตงก็จะเป็นจั่งซี้อยู่ทุกมื้อนะครับ ทุกมื้อ ทุกมื้อครับ วนเวียนอยู่นั่นแหละครับ ห้องนอน ห้องนอน มีตลาดอยู่ใกล้ๆ ตลาดนัดนาสวรรค์ครับ เมืองใหญ่ครับ เมืองใหญ่ เนื่องจากมีตลาดนะครับ เปิดร้านขายเหมือนตลาดนัดบ้านเรานะครับ อันนี้มันฝรั่งนะครับ แผงมันฝรั่ง ระบบน้ำสปริงเกอร์นะ เปิดกลางแจ้ง สวัสดีครับ คลิปนี้นี่นะครับ บ๊ายบายครับ ครับ